เอาบรรยายหน่อย โอ้
โอ้ ดกอยู่
ต้นอะไร ลูกอะไร
เล็บแมว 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 ถ้าภาษาไทยก็เรียกเล็บเยี่ยว
เล็บเยี่ยว ภาษาลาว
เล็บเยี่ยว ภาษาลาวเล็บแมว บักเล็บแมว บักเล็บแมว
อ๋อ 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 แม่นแหละ
เล็บเยี่ยว เล็บแมว
ภาษาโคราชเด้
ภาษาโคราช เออ นี่แหละ ภาษาโคราชอะไร เล็บเยี่ยว
ไอ้ลูกมันเป็นยังไง อ๋อ นี่ มีหนามบ่
มีแล้วเนาะ หนามเนาะ
แซ่บบ่
ไว้อร่อยเนาะ
ดกเนาะ
หวานเด้อ
ผลไม้
ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า หากินยาก
เยี่ยว เออ โอ้ ไอ้ตัวนู้นสุก ไอ้ตัวนู้น โอ้ ดกอยู่
ผลไม้ป่าหากินยาก หมากเล็บแมว หมากเล็บแมว
เล็บแมว เล็บเยี่ยวอะ
เล็บเยี่ยว
เล็บเยี่ยว ภาษาโคราชเล็บเยี่ยว ภาษาไทยโคราชเล็บเยี่ยว ภาษาลาว ภาษาอีสานแท้ เออ เล็บแมว
ลูกอักษากเลย
แล้วก็ทุกเลย
ไหน
ตัวนี้หลังตัวเดินมันทุกกว่า เอาไม่มีเทียบ เทียบพอ
อันนี้ต้นอะไร
มันแม่นนี่
อันนี้ต้นปอตรงนี้
ต้นปอ ไม่ใช่ต้นกระเจี๊ยบ
อันนี้เด้
เนี่ย ตัวนี้มันสุก ตัวนี้สุกกว่าเขาตัวนี้
เล็บเหี่ยว ลูกสุกกันสียังไง
ลูกสุกสีดำ
เอ้า ปูไม่เคยกินบ่
บับนอก
เอา ปูไม่เคยกินไอ้เล็บเหี่ยวอะ
เกิดมายังบ่กิน โอ้ เด็กหน่อยอยู่
อันนี้ไม่ดกเท่าไหร่เนาะ แต่ว่านี่ลูกสุก
โอ้ ครับ เราแซ่บอยู่
คือเม็ดใหญ่หลายแท้
แล้วมันจะหวานเลยปะ
ลูกขี้เถ้าแซ่บกว่ามั้ง
ต้นนั้นมันจะหวานอะไร
น้ำลายแตก เปรี้ยวไหม
มันไม่ได้เปรี้ยวหรอก มันหวานเลยเหรอ อ้าว
มันก็พุทราดีๆ นี่แหละ แต่ว่ามันน้อยอยู่ พุทราแคะ แต่ว่าหนามนี่สุดยอด มันก็ตระกูลเดียวกับพุทราเนาะ
สองคนกิน มันเปรี้ยวอะไร โอ้ย ของข้ามึงเจ้าของข้า โอ้ย หมดหลาย
โอ้ ได้กลิ่นรสชาติเก่าแล้ว คิดถึงอดีตแล้ว
เอาคิดถึงทำไม เอาพวกเราคิดถึงทำไมน้อย เด็กน้อย เออ เด็กน้อยอย่างนี้แหละ หาอย่างนี้เด็กน้อย เออ สมัยก่อนนะ สมัยก่อนน่ะ ไปหากิน ไปโรงเรียนก็ได้วันละ 25 สตางค์ บางทีก็ได้ 25 ตังค์ได้ไป 2 เหรียญ ไปโรงเรียน
รสชาติเก่ามาแล้ว
เออว่ะ
กลิ่นเก่ามาแล้ว กลิ่นอดีต
เอ้า คือย้อนความหลังนึงว่า โอ้ย ถ้ามันย้อนกลับไปได้ คือจะดีแท้หมดแล้ว <laughs> เอ๊ะ นี่มันร่วงหลายนะ แต่ว่าอันนั้นรกกว่าเนาะ ต้นนั้นเนาะ
ต้น โอ้ย ต้นนั้นดกครับ
มันดก มันก็มีต้นตรงนี้
ต้องการ ถ้าต้องการ
โอ้ มะเฟียงดกเนี่ย มะเฟียงดก ร่วงหลายอยู่ มะเฟียง มะเฟียงน่ะ
ถ้าใครต้องการสายพันธุ์ติดต่อได้ไหม เดี๋ยวตอนให้ ให้คำบางตอนให้
โอ้ เป็นกรรมนี่แหละงานเนี่ย กินงานงอกนี่ก็ว่า
เดี๋ยวให้คำวังตอนแล้วก็จัดการทำการตลาดเอง
โอ้ นี่เขาเรียกเล็บแมวเล็บเยี่ยว โอ้ หากินยากเด้อ
ถ้าใครต้องการเดี๋ยวตอนให้ ให้คำวังตอนให้
ถ้าย้อนยุคไป 80 90 เนี่ย ยุคนั้นน่ะ
ต้นเล็บแมว
เล็บแมวเล็บเยี่ยว
โอเค อันนี้ก็คุณปุ๊ เดี๋ยวใครต้องการติดต่อได้ เดี๋ยวให้ตอนให้ เดี๋ยวให้เขาจัดการเลย